กราบนมัสการพระอาจารย์ครับพอดีมาเจอพระอาจารย์นะครับท่านอนุญาตนะครับ ให้ให้ให้ นอนได้นะครับ อ่าต่อไป จ่าอันนะครับ <coughs> มาปีกวิเวกแล้วคงจะจำศีลอาจจะอาจจะบวชเลยนะครับ อืม เสร็จงานอาจจะ ไม่กลับไปเข้ารับราชการ <laughs> อาจจะลาบวชนะครับ อืมเห็นบ่นๆว่า เออ เป็นไงครับหัวหน้า <coughs> หัวหน้าอันครับ
โอ้ยอยู่คนเดียวนี่แหละสันโดษครับ
อยู่คนเดียวสันโดษ โอ้โห ปีกวิเวกสงบจิตสงบใจนะครับเนาะ โอ้กุฏิหน้าหน้านอนนะ นะหัวหน้าอันเนาะหน้านอนเนาะกุฏิเนาะครับเนาะ โอ้ น่าจะ ดูที่ดูข้างในเนาะครับเป็น โอ้กลางเต็นท์อย่างดีครับข้างในมันกลางเต็นท์ โอ้โห ไม่ได้เช่านะครับท่านผู้ชมท่านใดสนใจ อยากจะมาปีกวิเวกหรือ อ่ามาพักผ่อนนะครับช่วงนี้อากาศหนาว นะครับ ที่บ้านวัดที่บ้านวังแซนะครับ ที่ทีมงานเราได้มาทำงานนะครับ เนี่ยมีทางเดินจงกรมด้วยนะครับ มีต้นไม้ตื่นเช้าตื่นเช้ามาหัวหน้าอันจะลืมรดน้ำต้นไม้นะพระอาจารย์เนี่ยล่ะ
ทุกวันครับทุกวัน
อ๋อรถทุกวันเนาะ โอ้โห
แต่ปุ๋ยพรวนดินครับ
ตู้เสื้อผ้าก็ธรรมชาตินะครับตู้เสื้อผ้าเขาครับ หัวหน้าอันเพิ่นเพิ่น มาช่วยงานนะครับ อืมเพิ่งย้ายมาจากโน่นนะครับกองทัพเรือโน่นนะครับ เมื่อก่อนเป็นอยู่หน่วยหน่วยซีนนะครับ หน่วยรบพิเศษดูสังเกตดูจากเขาอยู่ได้ทุกที่นะครับ อืมยุงยังกลัวเลยครับ <laughs> แต่ก็มียุงอยู่บางตัวก็มาอยู่มาหาเขาทุกคืนนะยุงตัวเมียนะครับ แม่นอยู่ขนาดไม่ยุงยุงตัวเมียตัวผู้อ่ะ
แบบนี้เนี่ยแหละครับธรรมดา
โอ้มีแน่ โอ
เป็นป้กติครับธรรมชาติของ
อืม โอ
ลูกผู้ชาย้ชาติทหาร
นี่อืมโอ้ชีวิต
ลูกผู้ชายชื่อไอ้แผน
<coughs> โอ้ชีวิตเพิ่นเมืองเมืองที่ครับชีวิตเพิ่น นะครับท่านผู้ชมไม่ได้สนใจอยากว่า ท่องเที่ยวมาป่ามาท่องเที่ยวมาป่าเออนอนมี อันนี้ของพระอาจารย์ด้วย จีวร
เอาไว้กัน
<laughs>
กันลมกันลม
จีวรกันผีเอ้ยกันลมครับ อ่ะโอ้ตามไปดูครับ ในรถเขามีอะไรในรถเขา
มีทุกอย่างครับตากกระเบือเรือรบนะครับ
มีทุกอย่างเครื่องยังชีพ
มีทุกอย่าง
เครื่องดำรงชีพ
มีทั้งแหทั้งเหือทุกอย่าง
โอ้เงินไม่ต้องใช้เงินไม่ต้องพกเบี้ยเลี้ยงเหลือเต็มเงินเดือนก็เหลือเยอะ
อืม หาอยู่หากินเองตามธรรมชาติครับ
โอ้ครับผมครับ
อยากกินปลาก็ไปหว่านแหเอา
ครับครับของแอดมินนะครับ ผ้าห่มกับหมอน ครับ หาที่นอนนะครับ โอ้แถวนี้เหมือนอาจารย์เขาทำไว้ดี มีปลูกต้นไม้ด้วยนะครับ ตามมาครับพลทหาร ต้นย่างนะครับปลูกต้นย่าง
พอไปได้เจ็บพิษค้นเหรอครับ
อาจารย์เขาเป็นตัวดีแล้วครับเนี่ย โอ้โหมี ไม้ทั้งที่ครับ อาจารย์ราชขาอะไรบ้างเนี่ย อาจารย์ครับ
เปิดไฟข้างนอกไว้
อาจารย์ครับอาจารย์
เปิดไฟข้างนอกไว้เมื่อคืนก็ได้เด้อ
ขออนุญาตพระอาจารย์นะครับมาที่นอนหมู่นี้ด้วยครับ
อืม อืม เปิดไฟข้างนอกไว้เด้อ
ครับผม ครับครับ
มีไฟข้างนอกสว่างเนี่ยมากก็เห็นเลย
ครับ เดี๋ยวผมจะเฝ้ารบพ่อให้อาจารย์
แม่นแม่นเคยเป็นเด็กวัดตัว
ครับผมครับโอ้
แม่น ดีเป็นเด็กวัด
โอ้ดีดี
แล้วจังได
บุญบุญบุญบ่ต้องครับอาจารย์ครับ
มุ้งบ่ต้องบ่ มุ้งก็มีฮะกลางได้เลยนะของเพิ่น
บ่อันผมมัน
มันบ่มียุ่งเลยเนาะ
ยุ่งยุ่งว่ากล้ากับผมหรอกครับ
แม่นแม่น
ครับ
คือคือคือ
ยุ่งกับยังยาน
เอาเข้ามาเอาเข้ามาเอาเข้ามา
ครับครับอาจารย์โอ้ได้ <coughs> รับความเมตตา
เก้าอี้เด้
ครับจากพระอาจารย์
เก้าเก้าอี้
<coughs> หมอนก็
เอาไปนำตัวหนึงก็ได้ไปนั่งเล่นมันเกินเด้อ
ที่นอนก็ อยู่ง่ายนะครับ
ครับ
เอาเก้าอี้ไปนำ
เปิดไฟเปิดไฟ
เห็นแล้วบ่เปิด
เปิดไฟ
นี่
ตรงไหนครับ
เด้ ตัวนี้ไฟนอกไฟในเด้บ่ แต่มันมีหลอดไฟอยู่ข้างใน
อ่า
บอกข้างในดิ
เปิดแต่ข้างนอกก็พอแล้วครับ
ครับผม
ของเพิ่นเพิ่นไหมระบบเพิ่น
พอเป็นยังครับอาจารย์เดี๋ยวผมเบิ่งเองครับ
อืม
เออมีปองเยี่ยมน้ำเนี่ย
ก็มีแหละเนาะ
อย่างนี้นะครับอาจารย์
อืมอยู่เฝ้าเพิ่นมัดไว้บ่
ครับ
กันลมตัว
โอ้
เบิ่งก็เด้อเบิ่งก็เด้อ
อย่างดีเลยครับอาจารย์เนี่ย
ข้างในมีหลอดไฟบ่
นั่งสมาธิดีเนาะอาจารย์เนาะ
ข้างในมีหลอดไฟบ่ มีเพิ่นบ่ใส่เพิ่นบ่ใส่
บ่มีครับบ่บ่ยากบ่ยากครับ
เปิดข้างนอกนี่ละไว้
ครับผมครับ
สอดแจ้งปั๊บโลดเปิดไปเลยแน่มาเห็นหุงโอ้ดีว่ะ
ครับอาจารย์ครับ
รถเดซันจอดใส่
จอดแถวๆนั่นนะครับพ่อใหญ่อาจารย์
เข้ามานี่เด้
ครับ
เข้ามานี่ก็ได้ตัว เข้ามาใกล้ๆนี่ อืม
อาจารย์ผู้เก่าเพิ่นไปไหนครับเพิ่นเพิ่นซื้อบ่ครับ
คือคือ
เสร็จแล้วนะครับ โอ้ท่านผู้ชมผู้ใด
นั่นน่ะจอด นี่บ่จอดตรงนั้นก็ได้นะ
ครับครับครับ
งามดีจะได้เห็นรถเฮานะ
ครับครับอาจารย์ครับ
มันเท่ดีว่ะ
ครับ
ครับ
มาเองเลยโอ้แน่นอนว่ะอืม
ครับหลวงตา ครับ
มันรอเบิ่งว่าวะ มันธรรมดาตัวนี่นะ
ปีกปีเวียกอยู่นี่แล้ว
โอ้ดีเนาะ
อยู่จักเดือนหนึ่งเนาะหัวหน้าอัน
อันนี้เที่ยงต้น
เดือนหนึ่ง
ต้นดีปีเลยครับ
เคยไปธุดงค์มาตลอดตัว
ครับ ครับครับอาจารย์ครับ
น่ะ
อันนี้ดีปีเลย
ว่าแล้ว ฮะ
ดีปีเลย
อืมเมียน
อยู่ได้ครับอาจารย์ผมอยู่ได้
โอ้นี่รถของเพิ่น
ก็ฟังคุณหัว
โอ้ย
มีต้นติ้วต้น
แล้ว
เด้อ
พอก
ก่อไฟได้เด้อคันบ่ขี้คร้าน
ครับอาจารย์หนาวถ้าหนาวมีหมองก็ไฟน้ำนออาจารย์เนาะอุ้ย
นี่ของก่อไฟ
สงสัยคน
ไฟนำน่ะ ปืนกับควายนี่ละคนมาให้
ครับ อืม
บอกหมายถึงแรงก่อไฟน้ำ
ครับ
อืมมันสิคันอุ่นๆบางทีหมาก็สิมานอนน้ำน้ำนะ
ทำมากพอดีเลยครับ มันก็ดีแล้วครับ
ครับอาจารย์ <laughs> ครับเป็น
มันก็จะได้แบบเป็นย่าง
อืมว่าเป็นหมู่กัน
ย่าม ครับ
เพราะว่าพระนี่สิมองแต่แบบแบบว่า
โอ้โห
เป็นเพื่อนเบิด
ครับ
สัตว์ทุกชนิด บ่มีโอ้ว่ะ บ้านนี้ก็ มานั่งสมาธิไปปฏิบัติธรรมน้ำป่าน้ำดงมาล่ะ
ครับอาจารย์
สว่างขึ้นตัวเบาขึ้นมองเห็นมีแต่เพื่อนเบิดเลยเด้
ครับพระอาจารย์ขออนุญาตครับพระอาจารย์เอ่อจักพรรษาเหรอครับ
สองสองพรรษา
ครับเมื่อก่อนอาจารย์ก็จำอยู่หม่องนี้หรือหรือหม่องนี้ครับ
บวชมา บ่ได้จำหนีได้มีจำอยู่หม่องอื่น
อ๋อครับ
จำอยู่หม่องเพิ่นปฏิบัติ
อ๋อ
หม่องที่มีหม่องปฏิบัติหม่อง มีชื่อเสียงไปนะ
ครับพระอาจารย์ครับ
มีชื่อเสียงแล้วแบบว่าทำทำแล้วมันได้นะ
ครับ
ปฏิบัติแล้วมันได้มันเห็น ป่วยนะมาบวชก็ได้ ก็ศีลครบศีลบริสุทธิ์หายป่วย
อ๋อเมื่อก่อนพระอาจารย์
ผีเขาเจ้า ผีเขาเจ้าศูนย์ก็
สุขภาพไม่ค่อยดีตอนพอมาบวชแล้วนี่สุขภาพ
ก็ ดี
เหมือนหายป่วยเหมือนอดีขึ้น
ก็ดีแต่ว่าโรคที่เคยเป็นเก่าๆมันก็บ่หายแล้ว
อ๋อ
สิไปผ่าตัดมันพุธนี่แหละ
เอ้าผ่าตัดอีก
ที่สีดวงทวาร
โอ้
กินเหล้าได้เป็นหนุ่มเล่นสนุกเกอร์คนเดียวเพิ่น
โอ้โห ไปงานกรุงเทพเหรอครับ
นุ่มเทพ กินเหล้า
ตอนนั้นกำลังหลงแบบแสงสีเนาะ
หลงขนาดเลยบ่รู้จักที่มวนอย่างเดียว มวนแบบทุกๆบ่แม่นมวนแบบสุขเนาะ
ครับอาจารย์
มวนมวนแบบทุกๆ
ไปเนี่ยยังไงไปแน่มาไปเลย
อืม
โอ้ย เขามาอยู่ที่แล้วโอ้ว่ะ
ว่าที่ยังไปหาหลวงตาอยู่ครับ
ภาษา
พอดี
ภาษาแรกนะภาษาแรกไปปฏิบัติมานะไปปฏิบัติมามาหอดวัดโอ้เหลืองบ่ถีบเลย โอ้โตเบาขนาดเลยโอ้ว่ามันจะของเป็นพออรหันต์หน่อยไหม โอ
อื้
เพิ่นว่านี่แหละปีติเพิ่นว่า
ม ครับ
มันเป็นปีติเพิ่นว่า
ครับ
อ๋อนี่แหละปีติเพิ่นว่าเห็นเห็นอะไรก็เป็นมิตรไปหมดนะเพิ่นว่า
ครับ
เออแม่นครับ
เดี๋ยวมันเกี่ยวไว้เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมคนให้แป๊บนึง
อืม นั่นแหละก็เลยไปอีกติดใจ
อ้าวมาอีกท่านหนึ่งครับ
อืม
หัวหน้า
อืม
อนุกูลครับ
โอ้บอก
ครับ มาอยู่หลายท่านประมาณสิบท่านนะครับ มาอยู่วัดนี้นะครับ แต่ละคนก็
อันนั้นมั้งนะ
อยู่ไม่
ไอ
อยู่คนละที่นะครับแล้วแต่ใครถนัดใครชอบ
้ ไอ้ กาวอันนี้นะ
ตอนเย็นก็รวมกันทีหนึ่งตอนเช้าก็รวมกันทีหนึ่ง
มีน้ำ เอาผ้าพันแล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยน
นะครับแต่หลังเลิกงาน
อืมขาเจ็บ
เดี๋ยวผมหาให้
ท่านก็เฮ็ด
ขาเจ็บขาว
ครับพี่
อืม
เดี๋ยว
กิจธุระส่วนตัวของ
มีเบิดเนาะ
ผมถือ
โอ้
เพราะว่า
โอ้ยสาธุเลย
ครับผม
มันจังสิบ่ได้เสียน้ำเนาะ มันเรายศจริงๆบ่ต้องสามอันเลยไหมก็ อัน เออแล้วอัน เดี๋ยวอันนั้นเด้ แล้วไอ้ตัวอันเครื่องซักผ้าเขาได้แล้วหรอบ่โอ้โห โอ้แล้วเลยติหรือว่าท่านได้เฮ็ดอ๋ออ๋อ
ครับ
อ๋อมาเอานี่ก่อนไปเอาตัวซักผ้าแล้วก่อนเปลี่ยน
ถ้าท่านผู้ชมถูกใจ ก็กด subscribe กดติดตามด้วยนะครับโอกาสหน้า
ยื่นล็อกมันพร้อมเลย
รุ่งตะวัน Channel จะหาสาระแก่นสารที่ดีๆมาฝากท่านผู้ชมด้วยนะครับสวัสดีครับ
ได้เรียน